สวัสดีครับจาก vnp มีเรื่องเล่า วันนี้ผมอยากจะชวนเพื่อนๆมานั่งรถ BRT กัน มาเริ่มกันที่สถานีสาทร ผมยืนรอรถอยู่ ไม่มาสักทีนึงนะ คิดอยู่ได้ไม่นานนะครับ สักครู่เดียว เจ้ารถหน้าตาเหมือนตัวการ์ตูนนี่ก็มารับผู้โดยสาร ผมจะเดินทางจากป้ายนะครับ เรียกว่าป้ายแล้วกันนะ ป้ายจอดรับส่งสาทรเนี่ยไปที่ป้ายวัดปริวาสนะเวลาเดินทางของผมนะครับ วันตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที รถเริ่มเคลื่อนตัวแล้ว ผู้โดยสารประมาณนี้ ปกติในช่วงนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นเวลาปกติที่ที่มีนักเรียนนะ เอาแบบมีนักเรียนเลยนะ มีนักเรียนมีอะไรครบเนี่ย โอ้โห แน่นนะครับ แน่นมากเลย แต่ตอนนี้นะเป็นช่วงที่อยู่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วก็ปิดเทอมด้วย นักศึกษานักเรียนเนี่ยไม่มี ก็เลยทำให้รู้สึกว่าไม่แน่นเท่าไหร่ แต่ว่ามีจำนวนมากพอสมควรนะครับ ครับก็ดูนะครับพื้นนะ เนี่ยเป็นพื้นแล้วก็ที่นั่งผู้โดยสาร เน้นยืนเยอะหน่อย เพราะว่ารถบัส BRT เนี่ยเขาจอดไม่ไม่เยอะนะ คือสิบกว่าสถานีเองนะครับ จากสาทรไปราชพฤกษ์เนี่ย สุดสายของเขาตอนนี้นะ สาทรไปราชพฤกษ์ ราชพฤกษ์มาสาทรเนี่ย ประมาณสิบกว่าสถานี ก็ผ่านไปนะครับ สถานีอาคารสงเคราะห์นะเมื่อสักครู่นี้ อย่างผมเดินทางเนี่ยก็ประมาณสักหกเจ็ดสถานี หรือหกเจ็ดป้ายเนี่ยละถ้าที่ผมสังเกตนะทุกครั้งที่ผมนั่งมาเนี่ยในช่วงสาทรไปทางถนนพระรามสามเนี่ย แถวแถวเนี่ยนะครับถนนเส้นเนี้ยถนนนราธิวาสเนี่ยผู้โดยสารจะลงค่อนข้างมากนะ แล้วก็จะพอถึงพระรามสามเนี่ยจะบางแล้วนะครับ ก็มาถึงแล้วนะเทคนิคกรุงเทพ
างพื้นชานชาลากับรถ Please mind the gap between bus and platform. ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในรถ และไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Attention!
มาถึง แล้วเทคนิคกรุงเทพ
Please move inside the bus away from door area. Thank you.
ถึงแล้วครับ ป้ายถนนจันทร์
ถนนจันทร์ โปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับรถ Please mind the gap between bus and platform. ผู้โดยสารโปรดทราบไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the bus away from door area. Thank you. สถานีต่อไป พระราราม Next station พระราราม
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของห้องโดยสารนะครับ ประมาณนี้นะ ตอนนี้ผมยืนอยู่ ยืนอยู่ส่วนท้ายๆของ รถโดยสารนะครับ BRT Bus ก่อนจะถึง ถนนพระรามสามเนี่ยก็ผู้โดยสารก็เริ่มบางลง ก็มองด้านข้างนะครับ ความเร็วประมาณนี้นะ คือเขามีช่องทางเป็นของตัวเองครับ เขาเป็นช่อง สำหรับรถ BRT วิ่ง เขาก็เลย วิ่งค่อนข้างเร็ว แล้วก็ จุดจอดเขาน้อย ทำให้ เวลาเราเดินทางเนี่ยก็สะดวกสบาย
พระราราม โปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับรถ พระราราม three Please mind the gap between bus and platform.
ป้ายนรารามสาม อันนี้ผมได้นั่งแล้วนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในรถ
นี่ผู้โดยสารก็ลงกันไปเรื่อยแล้ว
และไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู
ตรงนี้เป็นป้าย
ขอบคุณค่ะ
สุดท้าย
Attention! Please move inside the bus,
ของ ถนน ในช่วง ถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ
away from
เดี๋ยวก็จะ เลี้ยวขวาเข้าถนนพระรามสาม ครับตอนนี้มาถึงถนนพระรามสามแล้ว ก็สำหรับ BRT Bus เนี่ยเขาก็มีบางช่วงนะครับที่เขา ต้องวิ่งออกไปด้านนอก แต่ก็เป็นส่วนใหญ่นะเขาจะมีเลนของเขา จะอยู่ช่องขวานะครับของทางวิ่ง มีบางบางช่วงบางจังหวะ ที่โดยเฉพาะที่มีการก่อสร้างนะตรงแถว แยกราชพฤกษ์เนี่ย ที่เขาลงพระรามสามไปนะครับช่วงนั้นก็ จะมีการติดขัด ก็วิ่งความเร็วประมาณนี้นะครับ มองดูแล้วก็น่าจะประมาณสักหกสิบกิโลเมตรต่อหนึ่งชั่วโมง อันนี้ก็ผู้โดยสารก็เริ่มน้อย
วัดด่าน
จะเยอะที่สุดก็ตรงแถวแถว
โปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลา
สาทรนะครับ มา นรารามสาม มาถึงแล้ววัดด่าน
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในรถ และไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the bus, away from door area. Thank you.
สถานีต่อไป วัดปริวาส Next station วัดปริวาส
นี่ก็เห็นสะพานนะครับด้านบนตรงนี้เป็นสะพานภูมิพล ก็จะมีข้ามมาตรงนี้ก็มีสองสะพาน เลยไปอีกหน่อยก็เป็นสะพานพระรามเก้า ก็ พามานั่งรถ BRT นะ เดี๋ยวจะลืมๆกันนะครับเขายังมีอยู่นะเขายังวิ่งอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ ช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยเขาก็วิ่งแล้วก็
วัดปริ
รอไม่นานนะรอไม่นาน
โปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลา
นะครับค่าโดยสารเนี่ยเหมานะครับ นั่งไกลนั่งไกลแค่ไหนก็
Please mind the gap between bus and platform.
สิบห้าบาท นะ นั่งสาทรไปราชพฤกษ์สิบห้าบาทนะครับ ตอนนี้ผมมาลงวัด ปริวาสนะจากสาทรมาลงวัดปริวาสนำบรรยากาศนะครับ การใช้รถโดยสาร BRT มาฝากกัน นะครับลงมาก็ขึ้นบันไดเลื่อนนะ แล้วก็มาคืนบัตร เขาเหมือนรถไฟฟ้าทุกอย่างนะครับ มีการ ซื้อบัตรจากตู้อัตโนมัติได้เลย หรือจะซื้อจากพนักงานก็ได้ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ